สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพวกเราเนี่ยกำลังจะไปที่บลูทรีค่ะ โดยมีคุณ ชื่ออะไรนะชื่อจริงคุณอำนาจนะคะโอขับรถให้ค่ะ วันนี้นะคะเรามารถโพท้องกันค่ะนั่นก็มีสมาชิกนั่งข้างหลังกันเต็มเลยนะคะ ประเด็นว่าดิฉันมาสุดท้ายเขาก็เลยไล่ดิฉันมานั่งข้างหน้าแต่ก็ดีค่ะมันเย็นดีมันไม่ได้แอร์ <laughs> วันนี้คุณอำนาจกรุณาขับให้มี สติมากๆนะคะ นอนหลับเพียงพอไหมคะนอนหลับเพียงพอไหมอ๋อพอโอเค เดี๋ยวเราจะถึงจุดหมายประมาณ9โมงนะคะ ที่บลูทรีแล้วเราไปดูบรรยากาศตรงนั้นกันนะคะ เราให้ดูบรรยากาศนะคะทุกคน อันนี้เราเข้ามาแล้ว นี่ อันนี้สวนน้ำอยู่ฝั่งนี้ อันนี้โอ้โห อันนี้ในส่วนของทำกิจกรรม Team Building เราจะอยู่ทาง ซ้ายมือ นี่นะคะจะมีลานจอดรถด้วย เอ๊ะ เข้ามากันแล้วเข้ามากันแล้ว ค่ะลงค่ะลงทุกคน เป็นไงบ้างคะ นั่งรถแล้วสนุกสนานไหม 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ ทุกคนก็จะต้องมาลงทะเบียนกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลงทะเบียนตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตรงนู่นนะคะ ตรงสวนน้ำตรงนั้น ไปรวมตัวกัน อากาศดีมากเลยค่ะที่ชีเหินห่าว นี่สาวเซเลบคนนั้นเขาเสด็จมาแล้วค่ะทำหน้าอะไรอยู่คะทำหน้าอะไรอยู่คะ อุ้ยเป็นแลนหัวมาตรง
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ภูเก็ตวิลล่า วันนี้
เขาบอกว่าวันนี้เป็นฉาก Mountain View นะคะ
แป๊บเดียวครับ ร้อนไม่นานวันนี้
ให้ดูก่อน
ขอเสียงนิดนึง เป็นพวกภูเขาครับพี่ครับทางนี้ดีกว่าครับ
ตอนนี้เขาก็ เดี๋ยวก่อนนะ
เชิญครับเชิญครับทุกท่าน
ให้ เก็บมือถือตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บละ รวมตัวกันนะ
กันสักครู่ครับผม
ก็วันนี้จุดประสงค์คือให้
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณรักหน่อยครับผม เดียวตอนนี้ไม่นานครับพี่ให้ความร่วมมือกันไม่นานพี่นะครับหนึ่งวงกลมใหญ่ one the big circle ใช่ไหมครับ นวดบ่อยไหม ข้างนี้ไม่ทันนวดที ผมพูดว่าจำร้ายพี่ต้องไปจำแต่พูดเหมือน Jump right jump left ไปแล้วพอ jump left ตรงนี้เลยพี่ jump ไป ไป พาเขาเลยครับ
วิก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 จอกจอกวิกกูนี่คือแหวน เรื่องเด็ก
มา ไปหาช่องมาไป ไปแล้วไปสีเหลืองมา สีแดงเข้าไปสีเขียว
Many, many minutes later.
ร้อนมากค่ะตอนนี้ มาพักก่อนนะคะ ตอนนี้หัวหน้าเขากำลัง ทำอะไรก็ไม่รู้แหละ เราก็มา พักกินน้ำเย็นๆ ให้ดู ตอนนี้เราก็ได้สีกันมาแล้วนะ เราหวังแล้วเราจะได้สีเหลืองวันนี้เพราะเราก็เตรียมเสื้อสีเหลืองมา อันนี้นะคะเราก็ตั้งชื่อทีมกันได้นะคะ ชื่อพวงทองโสพิน พวงทองโสพินหนึ่ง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 
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
หนึ่งนะ
โอเค เอาไป
โอ้แต่ละกลุ่มก็วางแผนนะคะทุกคนนี่กลุ่มเราพร้อมแล้ว เพลงสั้น
สีเหลืองพร้อมผมว่า present เป็นสุดท้าย
ๆ โอ้
ไม่เป็นไรครับไอ้นี่
ทีมสีแดงนะคะ ชื่อไอแดงลูกนางนาคได้
เตียงใช่ไหม
รวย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 
เอา
แม่แม่ลูกไม่น่าเฮ้
พี่เอาแบบเวอร์ชันเต็มไหม โอ้โห โอ้โห เรียบง่ายสบายเข้าคอนเซ็ปต์วันนี้เลยโอเคครับพี่ครับเชิญครับสมาชิกกลุ่มครับ
สีสกายค่ะ
สีสกาย
3 2 1โอทะเลแสนงาม
ว้าว
ฟ้าที่ขาวสดใส
ใส
มองเห็นเรือใบ
เรือใบเรือใบ
แล่นอยู่ในทะเล
เอ๊ะทะเล
สีสกายสู้สู้
โอ้โห
3 4
พวงทอง โสพิน เรื่อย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 
โอ้โห
ไม่ค่อยเต้นเลยค่ะขึ้นหน่อยไม่ค่อยได้ค่ะคนที่สอง
โอเค ภารกิจนะคะ ภารกิจก็คือ เดี๋ยวน้องจอร์จจะปล่อยลูกเทนนิสมาให้หนึ่งลูก แค่ลูกเดียวเท่านั้นนะคะ
นี่พริก เมนูวันนี้ผัดกะเพรา แกงจืด อันนั้นข้าวนะคะ ข้าว แล้วก็นี่ก็จานค่ะ เอาหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยนี่เราทีมเดียวกันไหม
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว หิวไหมหิวไหมตอบฉันหน่อย หิวไหมคะ หิวเหรอ เหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยแต่หิวค่ะ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
One hour later.
หลังจากที่พวกเราทานกันอิ่มแล้วนะคะ แล้วก็พักผ่อนกันตามสบายมาพักหนึ่งนะคะ ก็ต่อด้วยกับกิจกรรม นั่งเรือพายเพื่อไปหา RC แล้วก็มาต่อว่าเป็นคำอะไรนะคะ ซึ่งก็จะแข่งกันทั้งหมด 4 ทีมเลยค่ะ ก็สนุกสนานมาก ถัดมาก็จะเป็นการเล่นชักเขย่อน้ำนะ จะเป็นการแข่งกัน 2 รอบนะ แล้วก็หาผู้ชนะของแต่ละครั้งมาแข่งกันอีกทีนะคะ ก็ใช้เวลา สักพักหนึ่งแหละ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ดูทีมนี้ทีมนี้ทีมนี้ ว้าว
ข้างในเป็นไงบ้าง
อะไรชนะหมดค่ะ
ชนะยังไงแข่งคนเดียว ทีมเดียวแข่งไม่กับเพื่อน
หลังจากที่แข่งชักเขย่อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาถึงกิจกรรมของวอลเลย์บอลน้ำนะคะ ต้องขอบอกว่าวอลเลย์บอลน้ำเนี่ยคือเป็นกีฬาที่โคตรเหนื่อยมากๆเลยทุกคน และแบบใช้พละกำลังกันมากเลยค่ะ ตั้งแต่แบบ ฝ่ายรุกแล้วก็ฝ่ายรับนี่คือแบบ มันเหมือนจะง่ายนะทุกคนถ้าดูจากข้างบนเนี่ยแต่พอไปเล่นเอาจริงๆนี่โคตรเหนื่อยเลยจริงๆ ขอบอก
พี่แต่เข้าที พี่มา เหนื่อยไหมจ้านาทีสู้กับหนูการ
ไอ้ลูกคอผมว่าเมื่อกี้
ไอการ
ลงมาเลยครับ
สุดยอดเลยค่ะ
สีแดงสีฟ้าลงมาเลย
ความรู้สึกค่ะเมื่อกี้เป็นยังไงบ้าง เหนื่อยมาก ได้เห็นไอ้แบบว่าเฮ้ยเหมือนตะกี้แบบอยู่คนเดียวฝั่งนู้นแล้วแบบแต่ละคนคือจะลุมอ่ะ กินน่องแล้วค่ะคุณฝน
เชิญกินเลยครับนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งแล้วยืดขา
ตัวแทนฉุกเฉินตัวแทนฉุกเฉินเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วสีฟ้าต้องการคน สีฟ้าต้องการ ไป
หลังจากจบกิจกรรมวอลเลย์บอลน้ำนะคะ ก็เป็นกิจกรรมต่อยมวยค่ะ ซึ่งดิฉันไม่ได้ถ่ายเป็นวิดีโอนะ ก็ฝากแต่รูปก็พอค่ะ และตอนนี้พวกเราก็เสร็จสิ้นกระบวนการ Team Building ทั้งวันของพวกเราแล้วนะคะ ก็ไปพักผ่อนกันเลย
ตอนนี้เราก็ กลับบ้านนะคะ5 โมงกว่าแล้วคือเหนื่อยมากแต่ละคนเนาะ สรุปว่าวันนี้โอเคมากๆเลยกะว่ามาเล่นอีกวันหลังดีกว่า วันนี้ไม่ได้เล่นสไลด์เอ้ยไม่ได้เล่นสลิงโหนสลิงสนุกไหมนก
ลายสนุก
zipline
ที่
ฮะ
สนุก
สนุกมาก
มันจะเสียวตอนที่กำลังจะลงแต่พอลงแล้วสนุกลงแล้วก็
เดียวรอบหน้ารอบหน้าไม่พลาด
โล่งไปเลย แต่ว่าตอนเบรกมันจะนิดนึงมันจะแรงนิดนึงตอนเบรก
เห็นแบบห้อยขาลงมาแล้วโอ้เสียว <laughs> โอเคโอเคละรอบหน้ารอบหน้า วันนี้บ๊ายบาย
ไปนะ